พิกัดข่าวค่ำประจำวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม อัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบวันนะคะ กับดิฉันธนิการคุณพัฒดล และล่ามภาษามือของเราค่ะ คุณณัฐมาศชัยวัฒนกุลวานิชค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้เราจะไปเริ่มต้นนะครับกับบรรยากาศคุณธนิการ
ค่ะ
ในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับของนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทครับที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์รถเบนซ์ไปชนท้ายรถฟอร์ดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามบรรยากาศในงานกันนะครับซึ่งวันนี้ประมาณ
ค่ะ
16 นาฬิกาครับคุณผู้ชมก็ได้มีการย้ายศพขึ้นสู่เมรุไปเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ 16 นาฬิกาก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปบรรยากาศในงานครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าคนเข้าไปร่วมงานเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ ก็รอบนี้แหละครับมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางเข้ามาร่วมพิธีด้วยนะครับสาระสำคัญที่บอกกับพ่อแม่ก็คืออยากจะขอโทษนะครับเกี่ยวกับการทำงานของพนักงานสอบสวนที่ทำงานล่าช้าและเกิดข้อครหาต่างๆมากมายนะครับและให้คำมั่นสัญญานะครับคุณผู้ชมบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายจะต้องทำอย่างเป็นยุติธรรมต่อทุกส่วนและใครที่ทำความผิดก็ต้องได้รับโทษอย่างสาสมครับ
ครับ วันนี้ผมก็มาขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของ ผู้ที่สูญเสียนะครับก็ในนามของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่า ในการทำเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นนั้นได้สร้างความไม่สบายใจสร้างความกังวลใจนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวและก็รวมถึง บุคคลอื่นๆด้วยนะครับ ก็ นอกจากจะมาขอโทษท่านแล้วนะครับก็มาเล่าให้ท่านฟังถึงความคืบหน้าในการดำเนินการในเรื่องของคดีความต่างๆให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติๆได้ฟังนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับหลังจากที่เราได้มีการเปลี่ยนตัวคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังถึงกระบวนการในการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานการแจ้งข้อหาต่างๆกับผู้ต้องหานะครับซึ่งผมก็ได้เรียนกับคุณพ่อคุณแม่ว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นอะไรที่เป็นความบกพร่อง อะไรที่มันยังไม่ได้ดำเนินการให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนขณะนี้เนี่ยเราเริ่มดำเนินการแล้ว แล้วก็กำลังเข้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะเห็นการทำงานของตำรวจการทำงานของพนักงานสอบสวนก็คือว่าเอาตัวผู้กระทำความ
ครับส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับพลตำรวจเอกพงศพัศก็ออกมาเปิดเผยครับพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานและสอบสวนหมอรวมถึงพยาบาลในวันเกิดเหตุปรากฏว่าผู้กระทำความผิดนะครับไม่ยินยอมให้ตรวจเลือดโดยวันนี้ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปเรียบร้อยนะครับคือขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ภายในวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม
รวมถึงข้อหาขับรถยนต์ขณะมึนเมาครับ
ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะ
เติม ให้กับผู้ต้องหาใน 2 ข้อหา
บอกว่าตอนนี้เร่งทำงานอย่างใกล้ชิดที่บรรยากาศงานในพิธีนะคะ มีคนในครอบครัวบุคคลที่เป็นคนใกล้ชิด รวมถึงนายเจษฎาวีรพรหรือว่าคุณพ่อของคู่กรณีนายเจนภพวีรพรก็มาร่วมแสดงความเสียใจด้วย ซึ่งคุณพ่อของผู้เสียชีวิตหรือว่าคุณเบนซ์นะคะนายทิวากรฮ้อแสงชัยก็บอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนกับโซเชียลมีเดียที่ช่วยกันเผยแพร่คลิปอุบัติเหตุของลูกสาวเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่กระทำความผิดก็สมควรได้รับการลงโทษอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณแม่คุณเบนซ์คุณกมลรัตน์นะคะบอกว่าส่วนลึกในใจของแม่รักลูกมากหัวอกแม่นะคะเห็นแม่ไม่ร้องไห้แต่ว่าข้างในหัวใจแทบแตกสลายลูกก็เป็นคนดีแม่ก็รักเกิดมาลูกของแม่แม่ทั้งรักทั้งทนุถนอมทุกคนแม่รู้นะคะว่าแม่ลำบากสอนให้ลูกเป็นคนดีแต่ว่าสุดท้ายสิ่งตอบแทนก็คือมีคนทำให้ลูกต้องเสียชีวิตไปปรากฏว่าระหว่างที่แถลงข่าวค่ะคุณแม่ก็เกิดเป็นลมขึ้นมาโดยกระทันหันทางญาติญาติและคุณพ่อคุณเบนซ์ก็ต้องรีบเข้าไปปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนก่อนที่กำลังจะหมดสตินะคะก็มีโอกาสพูดออกมาบอกว่าลูกของฉันสอนให้แม่ทำความดีญาติๆก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันกันคนที่เป็นบุคคลภายนอกให้ออกจากบริเวณแถลงข่าวให้อากาศถ่ายเทสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับ
และมีรายงานมาด้วยนะคะบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มอบหมายให้พันเอกนิมิตรสุวรรณรัตน์ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 เป็นตัวแทนเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วก็ร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวฮ้อแสงชัยด้วยค่ะ
ครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวฮ้อแสงชัยนะครับแหมฟังและหัวอกคนเป็นแม่ใจสลายนะครับลูกเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรนะครับ